วิธีการก็คือเหมือนเดิมเราอยากกำจัดเลขอะไรล่ะนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกสามเนี่ยขั้นแรกน้องก็ต้องกำจัดบวกสามก่อนนึกออกปะนะงั้นน้องก็ลบสามเข้าไปในทุกที่เลยปึ๊บ ปึ๊บน้องก็ต้องกำจัดเลขสามครับสามมันคูณอยู่กับ x น้องก็ต้องหารสามทั้งอสมการครับห้าสิบเจ็ดหารด้วยสามน้องจะได้ สิบเก้า x ครับ และก็น้อยกว่าหกสิบเก้าหารสามน้องจะได้ยี่สิบสามสำหรับน้องๆที่สนใจเรียนล่วงหน้าผ่านคลิปของพี่นะครับก็ณตอนนี้พี่ก็กำลังทยอยทำเนื้อหาเป็นหลักสูตรเร่งรัดนะครับเพื่อช่วยน้องๆในการเรียนเนื้อหาเนี่ยในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเนื้อหาในเทอมหนึ่งพี่ทำแล้วเรื่องแรกเสร็จเรียบร้อยก็คือเรื่องอสมการและเรื่องอื่นๆกำลังทยอยทำตามมาเรื่อยๆเสร็จก่อนเปิดเทอมแน่นอนนะครับส่วนเนื้อหาเทอมสองเนี่ยพี่ทำไปแล้วสองเรื่องก็คือระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรและเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะในแต่ละเรื่องพี่คิดค่าสนับสนุนการสอนช่วงนี้ช่วงนี้นะแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะเนื้อหาไหนเรื่องใดติดต่อเข้ามาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ทางนี้เลยติดต่อกันเข้ามานะติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับโอเคนะครับแล้วไว้พบกันครับสวัสดีครับ